กลับมาพบกันอีกแล้วครับใน อี พี ที่สองนี้ครับผมจะพามาเรียนรู้และทำความรู้จักเพิ่มเติมไปกับ Next-Gen Ranger Stormtrak ครับรุ่นด้านหลังนี้จะเป็นรุ่น โฟร์ บาย โฟร์ หรือรุ่นขับสี่ครับ และก็เป็นสีพิเศษ Sedona Orange ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะพาทุกท่านมาเจาะลึกนั่นก็คือ Sport Bar ครับซึ่งจะมีความพิเศษเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของดีไซน์ของเขากันบ้างครับสำหรับ Sport Bar รุ่นนี้ได้ออกแบบเฉพาะของรุ่น Next-Gen Ranger Stormtrak เลยครับซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะสอดรับเข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีครับเดี๋ยวเรามาดูวัสดุของเขากันบ้างครับสำหรับวัสดุที่เป็นชุดครอบตัวนี้นะครับเขาจะเป็น พลาสติกเกรดพรีเมียมนะครับซึ่งให้ความแข็งแรงและทนทานนะครับเดี๋ยวเรามาดูทดสอบกันครับ เห็นไหมครับ เสียงจะแน่นมากครับแล้วก็มือจับนะครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นโลหะชนิดพิเศษนะครับแล้วก็ทำสี ที่ match กับตัวรถนะครับแล้วก็สังเกตเสียงก็จะมีความแบบแข็งนะครับและฟังก์ชันการใช้งานครับเขาสามารถที่จะใช้งานได้ถึงห้าระดับนะครับโดยการบีบตรงนี้นะครับซึ่งควรจะบีบสองคนนะครับเพื่อปรับระดับของเขานั่นเองครับ ถามว่าเราปรับระดับเพื่ออะไรนะครับบางครั้งเราใช้ในการขนสินค้าหรือว่าอะไรก็ตามที่มันมีความยาวหรือว่าจะไปล่องเรือในการขนเรือแคนูอะไรต่างๆเองนะครับเราต้องการส่วนที่มารองรับในการบรรทุกหรือการมัดนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับ Sport Bar บ้างครับอย่างที่ผมบอกมันจะมีห้าระดับนะครับซึ่งวิธีการปรับเนี่ยก็คือให้เราแบมือออกมาแบบนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นสอดมือเข้าไปมันจะมีตัวก้านบีบตรงนี้นะครับเอานิ้วโป้งล็อกไว้กับมือจับนะครับ บีบปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาข้างหลังแล้วก็ปล่อยได้เลยมันจะมี ตัวล็อกตัวนี้รออยู่นะครับ ปุ๊บ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Sport Bar ของเราล็อกเนี่ยสลักสีแดงตัวนี้มันจะหุบเข้าไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบีบใหม่ปุ๊บสลักสีแดงมันจะเปิดออกมานะครับเดี๋ยวเราไปล็อกที่สามกันบ้างครับ เมื่อบีบแล้วก็ปล่อยตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็หาล็อก ปุ๊บเห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับปรับได้ทั้งหมดห้าระดับจนถึงท้ายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาปรับจนถึงท้ายกันดูครับ ท้ายสุดเลยนะครับ ค่อยๆแล้วก็ปล่อยอันนี้ปล่อยได้เลย ปุ๊บ นะครับแบบนี้ในชิ้นต่อมาครับเขาซ่อนอยู่ใน Sport Bar นั่นก็คือเป็นตัวคานนะครับในการรับน้ำหนักหรือว่าใช้งานอเนกประสงค์ได้เลยครับอย่างในกรณีที่เราต้องการไปล่องแก่งใช่ไหมครับเราก็สามารถที่ให้ผู้โดยสารเนี่ย จับแบบนี้ได้เลยนะครับในทางขับขี่ adventure นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งฟังก์ชันที่ใช้งานคือบางครั้งเราต้องการมัดสิ่งของครับโดยไม่อยากให้ตัว sport bar ของเราเนี้ยมันเป็นรอยนะครับเราก็สามารถเปิดตัวนี้ เพื่อเป็นการรองรับน้ำหนักหรือว่าประคองของที่เราบรรทุกบนหลังคานั่นเองครับซึ่งก็วัสดุเขาจะเป็นโลหะนะครับฟังจากเสียงแล้วนะครับ อ่ามันจะเป็นโลหะที่แข็งแรงมากๆเลย วิธีการเปิดก็เหมือนที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นะครับมันจะมีตัวเปิดอยู่สองฝั่ง นะครับโดยการเปิดเนี่ย นะครับเดี๋ยวกล้องแพนมาใกล้ๆได้เลยครับ มันจะเป็นสลักในการเปิดตัวนี้เราก็แค่ดึงขึ้นมาแล้วก็อีกมือหนึ่งประคอง เผื่อมันดีดนะครับปุ๊บ แล้วมันจะเข้าล็อกนะครับ และ part นี้ครับผมจะมาพูดในเรื่องของการรองรับน้ำหนักของเขากันครับซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะมาทดสอบสดๆกันให้ดูเลยครับว่าเขาสามารถรับน้ำหนักตัวผมได้หรือเปล่านะครับซึ่งน้ำหนักผมเองเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบกิโลนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ อ่ะเป็นไงครับ ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าโครงสร้างของ Sport Bar ใน Next-Gen Ranger Stormtrak ครับออกแบบมาได้แข็งแรงจริงครับสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงเจ็ดสิบกิโลแบบผมเลยนะครับอันนี้เป็นการทดสอบส่วนตัวไม่ได้อ้างอิงจากผู้ผลิตแต่อย่างใดครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเขาจริงๆมีหน้าที่ไว้สำหรับประคองสิ่งของที่เราบรรทุกนั่นเองครับอาจจะบรรทุกเรือแล้วมันมีความยาวมากเกินไปก็สามารถใช้ตัวนี้มาประคองได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือความสามารถอันหลากหลายของ Sport Bar ที่ถูกติดตั้งใน Next-Gen Ranger Stormtrak รุ่นเดียวเท่านั้นครับและนอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายด้วยครับสำหรับใน อี พี หน้าครับผมจะพามาเจาะลึกและก็เรียนรู้ฟังก์ชันอะไรดีๆใน Next-Gen Ranger Stormtrak ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ